และในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในแมป Dead Rails ฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามีน้องเนี่ยแนะนำเข้ามาท่านผู้ชมไม่ใช่แนะนำสิ ต้องบอกว่าตั้ง challenge ให้ผมฮะว่าให้เราเนี่ยผ่านด่านได้โดยที่ไม่สังหารศัตรูเลยแม้แต่ตัวเดียวท่านผู้ชม คือต้องบอกเลยว่ามันเป็น challenge ที่ยากมาก <laughs> คือประเด็นหลักไม่ใช่แค่เดินทางรถไฟฮะ ประเด็นหลักเนี่ยมันอยู่ที่ แปดหมื่น เมตรท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไปถึง แปดหมื่น เมตรเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะเอาชีวิตรอดยังไง นั่นแหละคือประเด็นหลักเลยท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอมาเปลี่ยน role ก่อนนะ ซึ่ง role ที่เราจะต้องเอาไปเนี่ยน่าจะเป็น conductor ฮะ ซึ่ง role นี้เนี่ยเราจะสามารถขับรถไฟได้เร็วขึ้น แล้วก็เลือดของเราเนี่ยจะลดน้อยลง <laughs> โอ้โห my god มันยากอยู่นะ คือเลือดลดน้อยลงด้วยท่านผู้ชม แล้วก็ไม่มีอาวุธระยะประชิดเนี่ย drop ลงมาด้วยท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเราเนี่ยซื้อมาแล้วกันนะ อืม คือตอนนี้เนี่ยผมเป็นคนขับรถไฟมือใหม่ฮะ คือเราเนี่ยจะต้องขับรถไฟไปแบบว่าไม่สังหารศัตรูเลยแม้แต่คนเดียวท่านผู้ชม คือของที่เราเนี่ยจะต้องซื้อไปเพิ่มเนี่ยน่าจะเป็นถ่าน คือไม่ได้การนะ เพราะว่าผมเนี่ยอาจจะต้องใช้ถ่านที่มันเยอะมากๆท่านผู้ชม อืม ซื้อมาสักสี่ อ่า ห้าก้อน อืม ประมาณห้าก้อนคิดว่าน่าจะพอไหม <laughs> พอไหมวะ อ่ะ หกก้อนแล้วกันนะ ประมาณนี้ฮะ ซื้อถ่านมาเพิ่มหกก้อน แล้วก็เดี๋ยวไปเอาทองขายแล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีกนั่นเองท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยเรามีแค่ตัวนะ ผมมีแค่เนี้ย มีแค่หมวกขับรถไฟท่านผู้ชม และในตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ที่ชานชาลาไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม คืออ่ะ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของถ่านของเราใช่ไหม อันนี้โอ้โหถ่านเต็มเลย โอเค คือถ่านเนี่ยน่าจะเพียงพอในการเดินทางนะ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรามี โอ้ยมีแปดก้อน <laughs> คือใช้แค่ถ่านในการเดินทางไปข้างหน้าฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะต้องเอาทองไปขายก่อน แล้วก็ซื้อถ่านมาเพิ่มนั่นเองท่านผู้ชม ขายไป เอามาห้าสิบบาท แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีเงินทั้งหมดเจ็ดสิบแล้วท่านผู้ชม ผมจะซื้อในส่วนของอ่ะถ่านมาเพิ่มฮะ คือได้ประมาณสามก้อนท่านผู้ชม คือเราเนี่ยน่าจะมีถ่านอยู่ประมาณสิบก้อน สิบเอ็ดก้อนฮะ อืม ประมาณนี้ อืม โอเค เอามานี่ เอามานี่ แล้วก็ อืม เอามานี่ คือ สิบเอ็ด ก้อนนี้ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะไปถึงนะ ไม่ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะว่าจะไหวหรือเปล่า เอาอันนี้มาด้วย อันนี้เนี่ยเป็นของที่ดีที่สุดฮะ ซึ่งก่อนที่ผมเนี่ยจะออกเดินทางนะ ผมจะต้อง อืม จัดเตรียมรถไฟของผมเนี่ยให้มัน ให้มันแบบว่าดีที่สุดก่อนท่านผู้ชม เอาไว้ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ อืม คือต้องปิดนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ยผมอาจจะไม่รอด <laughs> ผมอาจจะไม่รอด เอ้ย มันเข้าได้ไหม คือ อ๋อ ยังเข้าได้ฮะ ยังเข้าได้ โอเค อันนี้เนี่ยเอามาปิดไว้สักประมาณตรงนี้เลย อืม เอาไว้ตรงนี้ คือประมาณนี้ คิดว่าเพียงพอแล้ว นี่ไง ผมยังสามารถเข้าออกได้ แต่ประเด็นคือเราเนี่ยต้องไปหาหนังสือพิมพ์เพิ่ม คือคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วฮะ อันนี้ โอเค เติมเชื้อเพลิงไป อ่ะ สองก้อน คือไปเลย เราถึงเวลาลุยแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ย เฮ้ย รถไฟมันจะแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่ เหมือนว่ารถไฟของเราเนี่ยจะแรงถึง เจ็ดสิบห้า แปดสิบ เลยนะ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านผู้ชม คือเร็วมาก ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรแล้วฮะ ซึ่งจะต้องขับรถไฟไปเรื่อยๆจนกว่าที่ผมเนี่ยจะถึง แปดหมื่น เมตร คือแบบว่า <laughs> ผมต้องไม่สังหารศัตรูเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่ถ้าเกิดผมเนี่ยขับรถชนศัตรูเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าไม่นับนะท่านผู้ชม คือขอไม่นับแล้วกันนะ คือ <laughs> รถไฟมันก็เดินของมันอยู่ดีๆอ่ะ มีคนมาเดินปาดหน้ารถไฟมันก็ต้องชนเป็นธรรมดานะฮะ และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะมาถึงที่ หนึ่งหมื่น เมตรแรกแล้วท่านผู้ชม คือเราเนี่ยมาไวมาก ใช้ถ่านแค่สองก้อนเองนะ มาถึง หนึ่งหมื่น แล้วฮะ ตอนนี้ผมอาจจะต้องจอดสักหน่อยเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องดูหนังสือพิมพ์มีไหม เออ โอ้โห รถไฟเนี่ยก็จอดยากอยู่เหมือนกันนะ คือมันเร็วเกินไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเนี่ยเอาถ่านใส่เข้าไปฮะประมาณ อืม เต็มถังตอนนี้ อุ๊ย เหลือห้าก้อน คือเต็มถังอันนี้เนี่ยน่าจะไปได้ประมาณ สองหมื่น เมตรท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามันใช้ถ่านสองก้อนนะ แล้วคือผมน่าจะไป สามสี่ หมื่น แล้วก็ไปถึง หกหมื่น เมตร <laughs> หกหมื่น เมตร คือผมต้องหาถ่านมาเพิ่มอีกประมาณสองก้อนท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเหมือนว่าผมจะเจอจุดนี้ฮะ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย จุดนี้เหมือนว่าจะไม่มีซอมบี้นะ เราเนี่ยเข้าไปเอาในส่วนของหัวมาขาย <laughs> คือผมต้องการเงินด้วยตอนนี้ เพราะว่าถ่านในรถไฟของผมเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะใกล้ตอนกลางคืนแล้วด้วย ต้องรีบมาเอาในส่วนของไอ้นั่นฮะ หัวไปขาย ซึ่งในนี้เนี่ยน่าจะมีของที่เป็นเชื้อเพลิงได้นะผมคิดว่า อันนี้อ่ะเป็นเชื้อเพลิงได้ โอเค เก็บมา เก็บมา อืม เก็บมา คือของที่เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเก็บมาให้หมดฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยไฮไลท์เลย อืม และประเด็นหลักคือตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วด้วย ผมต้องรีบไป อะไรที่เป็นเชื้อเพลิงได้เนี่ยเอาไปด้วย <laughs> เอาไปด้วยฮะ อืม คือตอนกลางคืนแล้วมันมืดมาก คือไม่ได้การ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะไม่รอดได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันน่าจะมีซอมบี้เกิดไม่ก็มนุษย์หมาป่า คือทางนี้ใช่ไหมรถไฟของเรา คือคืนนี้เนี่ยเป็นคืนมนุษย์หมาป่าหรือเปล่าวะ คือผมกลัวเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคืนมนุษย์หมาป่าเนี่ย <laughs> ผมอาจจะไม่รอดได้ เพราะว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยมันวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวสังเกตก่อนมีไหม แล้วรอบตัวเราไม่มีตัวอะไรใช่ไหม อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเข้ามา เป็นซอมบี้ก็พอแล้ว โอ้โห มนุษย์หมาป่าท่านผู้ชม มันมาแล้วนะ <laughs> มันมาแล้วฮะ คือไม่ได้การ คือ อืม เอาผมเข้าไป อุ๊ย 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 โดนตบไปหนึ่งที เดี๋ยว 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 คือ อืม ไปด่วน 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 คือโดนมนุษย์หมาป่าตบไปทีนึง เกือบตายเลย <laughs> เกือบตาย คือตอนนี้เนี่ยอีกนิดเดียวผมก็จะเข้าสู่ safe zone แล้วฮะ โห เกือบ ดีนะ เรายังรอดชีวิตมาได้ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยโดนอีกทีนึง <laughs> โดนอีกทีนึงผมไม่รอดแล้วเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวผมจอดที่ safe zone ฮะ อืม จอดที่นี่แหละ คือเราเนี่ยจะต้องเก็บของด้วย คัดของฮะ คัดของ คือมาเลยเจ้ามนุษย์หมาป่าเข้ามา นายเนี่ยเป็นตัวเงินตัวทองให้กับเราเลยนะ เหมือนว่าจะมีเจ้ามนุษย์หมาป่าเนี่ยกำลังวิ่งตามมาหาเราอยู่ ซึ่งเข้ามาเลย ผมเนี่ยต้องการเงินจากพวก <laughs> ต้องการเงินจากพวกนายแบบเยอะมากๆ คือมีอีกไหม ยืนรอตรงนี้แหละ และในตอนนี้เนี่ยก็ตอนเช้าอีกหนึ่งเช้าแล้ว คือเช้ากี่รอบแล้วไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ฮะ แต่ว่าเราเนี่ย อื้อหื อ มีศพมนุษย์หมาป่า ที่แบบว่าบอกได้เลยว่าของดีมาก พวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกที่จะทำให้เราเนี่ยรวยท่านผู้ชม ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องเอาเจ้ามนุษย์หมาป่าเนี่ยมาขายแล้ว มีเงินเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบ เก้า แปด เจ็ด อ่ะ ขายประมาณนี้ก่อน คือเดี๋ยวผมเนี่ยต้องดูของในกระเป๋าก่อนท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีของบางชิ้นเนี่ยที่เป็นในส่วนของ อืม เชื้อเพลิงด้วยนะ อันนี้เอามาขาย แล้วก็อันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นเชื้อเพลิงแล้วฮะ ส่วนอันนี้ อ่า อันนี้เป็นหัว อ่ะ อันนี้มาขาย โอเค รวยล้นฟ้าแล้วฮะ คือไม่ได้สังหารใครทั้งสิ้นนะ ผมไม่ได้ฆ่าใคร <laughs> ไม่ได้สังหารใครเลยฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็น General Store มีในส่วนของสังกะสีไหม มีไหม โอ้โห ซวยแล้วฮะ มีคบเพลิงแต่ว่าไม่มีสังกะสีท่านผู้ชม เอาไงดี เดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางไปดูเมืองข้างหน้าแล้วกันนะ ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องออกเดินทางต่อแล้ว เติมเชื้อเพลิงไป อืม เติมไปประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ เติมหมด โอ้โห หมดแล้วท่านผู้ชม คือผมเนี่ยน่าจะไปถึงเมตรที่ เจ็ดหมื่น ฮะ แล้วก็น่าจะต้องหาซื้อถ่าน <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเราซวยแน่ถ้าเกิดว่าไม่มีถ่านขายนะ ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ บาทท่านผู้ชม เราจะต้องรีบไปข้างหน้าฮะ และในตอนนี้เนี่ยผมมาถึงเมตรที่ เจ็ดหมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเนี่ยจะจอดที่ชานชาลาเนี่ย คือผมเนี่ยต้องหาซื้อถ่านไม่ใช่อะไร คือถ่านมันหมดนะ เชื้อเพลิงหมดเลยตอนนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีถ่านขายนี่ผมซวยมากเลยนะ <laughs> ผมซวยเลยนะ คือแบบว่าตอนนี้เราไม่เหลือถ่านแล้วท่านผู้ชม อ่า General Store อ่ะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นร้านปืน ซึ่งผมใช้ปืนไม่เป็นฮะ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนว่าจะมีฮะ เฮ้ย มีเกาะขายด้วย อื้อหือ แต่คือเกาะเนี่ยซื้อมาทำไมนี่ ซื้อถ่านมาประมาณ สอง ก้อน อืม ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เมตรแล้วไง เราไม่ต้องใช้ถ่านเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้แล้วฮะ คือถ้าเกิดว่าผมไปอีกเนี่ย มัน มันไม่น่าจะมีร้านค้า ผมอาจจะต้องซื้อในส่วนของเกาะไปท่านผู้ชม คือจะไหวไหม <laughs> จะไหวไหมเนี่ยเรา อะ ซื้อมา ซื้อมา คือไหวไม่ไหวไม่รู้ แต่ก็ต้องซื้อฮะ เพราะว่าไม่มีอะไรขายแล้วตอนนี้ ข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว อะ อันนี้ซื้อมา เหลืออยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า เหรียญตอนนี้ ทำยังไงดีให้ผมเนี่ยรอดชีวิตไปได้ ซื้อเกาะมาก่อน มันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องออกเดินทางแล้วท่านผู้ชม คือเราจะมาดูกันว่าผมเนี่ยจะรอด <laughs> จะรอดชีวิตหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ คือผมเนี่ยจะต้องไปกดในส่วนของสะพานด้วยไง คือมันจะรอดไหมเนี่ย แต่ว่าเราเนี่ยมีชุดเกราะแบบครบเซตเลยนะ ชุดเกราะของผมเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะฮะ และตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าผมจะมาถึง แปดหมื่น เมตรแล้วท่านผู้ชม คือซวยแหละ เราจะรอด <laughs> เราจะรอดยังไงนี่ คือทางข้าง โอ้โห โดนยิงเปิดมาแล้วฮะ ผมต้องหลบ จุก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  หันหน้าหันซ้ายหันขวา อืม จุกฮะ เป็นการจุกที่แบบว่า ทำไงดี <laughs> ผมต้องลงไปเปิด ผมต้องลงไปเปิด อืม ซวยแล้วฮะ ซวยแล้ว อย่า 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 แอะ คือ คือกูจะรอดยังไง <laughs> กูจะรอดยังไงนี่ เดี๋ยว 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 เดิน เดินมา เดินมา เดินมากันให้หมดจะได้เกิดทีเดียว คือเดินมากันหมดยัง อืม เกิดเลย เรียบร้อยฮะ อันนี้ผมไม่ได้ฆ่า ผมไม่ได้ฆ่า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน แล้วคือผมจะทำยังไงนี่ <laughs> แล้วคือจะกลับขึ้นไปยังไงอะทีเนี้ย ซวยแหละท่านผู้ชม คือผมทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ คือผมตกลงมาข้างล่างอะ แล้วคือ <laughs> ขึ้นยังไงอะทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อ๋อ ถ้าเกิดลงไปในน้ำเนี่ยมันกลับ ไอ้เจ้าบ้า ไอ้เจ้าบ้า <laughs> ไอ้เจ้าบ้า คือไม่ได้การนะฮะ ผมจะต้องลุกขึ้นมาใหม่ อืม คือผมไม่ยอมแพ้ คือผมจะไม่ยอมแพ้ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อืม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค ตอนนี้เนี่ย เก็บ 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 ขวดยา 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 ขวดยาเก็บขึ้นมา ผมกระโดด กระโดดหนี กระโดดหนี อืม ใช้ขวดยาก่อนฮะ <laughs> คือ อืม กระโดดหลบ กระโดดหลบ เดี๋ยว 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 อย่านั่งสิ อย่านั่ง เดี๋ยว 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 ใช้ขวดยา ใช้ขวดยา อืม คือ <laughs> อะไรวะเมื่อกี้อะ <laughs> คืออยากจะบอกเลยว่า เป็นคอนเทนต์ที่ อย่าหาทำ <laughs> แม่งโคตรยากท่านผู้ชม แม่งยากมาก คือโอกาสที่จะผ่านเนี่ยแม่งแทบไม่มีเลยนะ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้เติมแต่งรถไฟมาแบบว่าขั้นสุดท่านผู้ชม คือแบบรถไฟมีโล่งๆบ้างอะ มันก็เลยยิงทะลุมาได้ แล้วประเด็นคือคนขับรถไฟเนี่ยเลือดมันน้อยลงด้วย โอ้โห คือทำยังไงให้ผ่านล่ะทีนี้